สวัสดีค่ะทุกคน เจอกับป้าเซมอีกแล้วนะคะ Sammy Channel นะคะ Hello everyone, welcome to Semi Channel. Please come enjoy look my clip now. Today I bring everyone to uh, ประจวบ Stadium in ประจวบ Town นะคะ โอเคค่ะ วันนี้ป้าเซมก็พามาดูแข่งฟุตบอลนะคะทุกคน วันนี้มีแมตช์สำคัญนะคะเพื่อนๆ ก็คือประจวบ เอฟ ซี กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะคะเพื่อนๆ วันนี้ป้าเซมก็มาเปลี่ยนบรรยากาศกับลุงนะคะ ลุงก็อยู่นี่ ทีนี้เดี๋ยวป้าเซมจะรอลุงเควินก่อนนะคะ เพื่อนๆ ตอนนี้ก็ยังไม่ถึงเวลาการแข่งขันนะ คนก็เริ่มทยอยมากันแล้วนะคะทุกคน ป้าเซมก็รอลุงเควินอยู่นะคะ เมื่อไหร่จะมาเนี่ย ตอนนี้ก็เวลา อ่า สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีแล้วนะคะ เพื่อนๆเราก็ชมบรรยากาศก่อนนะคะ ป้าเซมก็ซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน วันนี้เราต้องเชียร์ทีมประจวบ <laughs> สมัยเมื่อห้าปีที่แล้วนะป้าถ้าป้าเซมจำไม่ผิดป้าเซมก็มาดูนะ ป้าขอบอกป้าเซมไปเชียร์บุรีรัมย์อะลุงเบิร์ดกะโหลกเลยอะทุกคน <laughs> ก็มีฝรั่งต่างชาติมาเชียร์อยู่นะคะเนี่ย ชมบรรยากาศกันนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราไปหาลุงกันนะคะเพื่อนๆ ลุงอยู่ข้างบนนะคะทุกคน คนก็มาดูเยอะอยู่นะคะ บุรีรัมย์กับประจวบค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามา enjoy กันนะคะ เอ้ย เกมจะเริ่มแล้วเพื่อนๆ ไหน
คราวหน้าก็หาที่ดูให้ดี
เกมเริ่มแล้วค่ะทุกคน อ้าว อ้าว อ้าวเพื่อนๆประจวบหนึ่งศูนย์แล้วทุกคน อ้าว เดี๋ยว ป้าเซมก็ขอเชียร์ทั้งสองทีมนะคะเพื่อนๆนะ อ้าวเพื่อนๆเมื่อกี้มีการเช็คแล้วนะคะ ทีนี้น่าจะล้ำเส้นป้าเซมก็ไม่ค่อยได้ยินนะคะ ก็เท่ากับกลายเป็นศูนย์ศูนย์เหมือนเดิมนะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นใหม่กันนะคะ บุรีรัมย์จะได้ยิง ยิงข้างนะคะเพื่อนๆ ดูซิว่าเขาจะยิงเข้าไหม ผ่านไป สิบหก นาทีนะคะ เพื่อนๆ ตอนนี้ก็บุรีรัมย์ หนึ่งศูนย์ แล้วเพื่อนๆ ก็มีเหตุการณ์ประท้วงกันเล็กน้อยนะคะ ป้าเซมไม่อยากอัดคลิปนะคะ เพราะว่า มันดูๆแล้วมันก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ประจวบประท้วงเพื่อนๆ ค่ะ เรามาเข้าเกมกันต่อนะคะ ขอบอกว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอะเบอร์ห้าธีราทรบุญมาทันอะป้าเซมเป็น เอฟ ซี เขาอะเนี่ย เขาชอบประท้วงกันอะทุกคน ลุงลุงมาดูแข่ง ประจวบกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ตอนนี้ก็ครบครึ่งแรกแล้วนะคะเพื่อนๆสี่สิบห้านาทีนะคะทดเวลาประมาณสามนาทีนะคะเพื่อนๆบุรีรัมย์ก็นำไปแล้วนะคะหนึ่งศูนย์ ประจวบของเราก็ยังสู้ไม่ถอยนะทุกคน ตอนนี้ก็เข้ามา ครึ่งหลังนะคะเพื่อนๆ checking penalty อ่ะ ไม่รู้ว่าประจวบจะได้ลูกโทษไหมคะแต่เพื่อนๆกำลัง checking penalty อยู่นะคะ อ๋อไม่ได้นะคะเพื่อนๆ penalty decision no penalty นะคะทุกคน โอเค เรามาลุยกันไหม เตะมาได้ประมาณนาทีที่เจ็ดสิบสามนะเพื่อนๆก็จะประจวบจะได้ลูกโทษนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันนะคะว่าประจวบจะสามารถตีตื้นมาได้หนึ่งต่อหนึ่งหรือเปล่า เรามาลุ้นกันค่ะเพื่อนๆ แต่พูดถึงอะภาษีของบุรีรัมย์มันก็เหนือกว่าประจวบแล้วเพื่อนๆ แต่เขาก็ชนะเราอยู่แค่หนึ่งศูนย์นะ อ่ะเราจะดูว่ามันได้หนึ่งหนึ่งไหมโอ้ย นาทีที่แปดสิบนะเพื่อนๆ บุรีรัมย์นำประจวบไปอีกแล้วเป็นสองศูนย์นะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็นาทีที่เก้าสิบนะคะ แต่บังเอิญว่าอ่าบุรีรัมย์อ่ะทำแฮนด์บอลนะคะเพื่อนๆ กรรมการก็ไปเช็คอ่าคอมอ่าเพนัลตี้แล้วนะคะ ก็คือ เราได้ลูกโทษนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอีกรอบนะคะ เพื่อนๆว่ามันจะได้ อ่าตีตื้นมาเป็นหนึ่งสองหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เพราะตอนนี้มันสองศูนย์อยู่นะคะเพื่อนๆ อ่า ประจวบสู้ๆทุกคน ลุงก็อยากให้มันเข้านะเพื่อนๆ อ่า เราดู อ่า ประจวบสู้ๆ เย้ เอ้ go go อาที่รักไหม อ้าวโกสักทีนะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็สมการรอคอยนะในนาทีที่เก้าสิบนะคะ ก็เท่ากับสองหนึ่งนะคะทุกคน ก็ยังดีนะคะเพื่อนๆ ก็ยังดี ค่ะเพื่อนๆ อันนี้เราก็จบเกมแล้วนะคะ เพื่อนๆสรุปสรุปแล้วก็ค่ะ ประจวบแพ้ไปนะคะหนึ่งต่อสองนะคะ เดี๋ยวเรากลับบ้านกันนะคะทุกคน กลับบ้านกันค่ะ เกมนี้ก็เป็นเกมที่สนุกอีกเกมหนึ่งนะคะ เพื่อนๆนานๆป้าเซมจะมาดูกับลุงนะคะ วันนี้คนก็มาดูเยอะอยู่นะคะเพื่อนๆ อ่ะน้องไปก่อน ไปเรากลับบ้านกันค่ะ
ไหนตัด
เดี๋ยวเราจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ